องค์การบริหารส่วนตำบลแก่งกระจานมีจำนวนหมู่บ้าน 14 หมู่บ้านมีจำนวนประชากร 7,881 คน โดยมีพื้นที่บางส่วนอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกจากยูเนสโกเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2564 ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จึงทำให้มีปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตร ผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลแก่งกระจาน นำโดยนายวิรัต นกวร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งกระจาน ได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันหรือฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยเฉพาะปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตร หรือพืชไร่ ซึ่งอาจลุกลามไปสู่ปัญหาไฟป่าได้ จึงได้มีการจัดทำแผนงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน หรือฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ขึ้น เพื่อให้การปฏิบัติงานเกี่ยวกับการป้องกันไฟป่าและหมอกควัน เป็นไปอย่างมีระบบชัดเจนไม่สับสน สามารถให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเครื่องมือและอุปกรณ์ กำลังเจ้าหน้าที่และบูรณาการการสื่อสารประชาสัมพันธ์ เพื่อเป็นการช่วยเหลือและลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและของรัฐ ตลอดจนฟื้นฟูผู้ประสบภัยและพื้นที่ที่ประสบภัยให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว และการดำเนินงานตามแผนที่กำหนดมีมาตรการที่สำคัญ คือการจัดทำแนวกันไฟป่า เพื่อลดปัญหาไฟป่า โดยการแผ้วถางแนวกันไฟในเขตพื้นที่ป่าไม้ที่คาดว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัย หากเกิดความเสียหาย จะดำเนินการให้ความช่วยเหลือโดยการดับไฟและประเมินความเสียหายของผู้ประสบภัย นอกจากนี้ยังได้ร่วมกับอำเภอแก่งกระจาน ดำเนินการเพื่อป้องกันและลดการเกิดมลพิษที่ต้นทางณแหล่งกำเนิด บังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัด ร่วมกันสร้างความเข้าใจแก่ประชาชน เน้นการสื่อสารเชิงรุกเพื่อประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้และความเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และตระหนักถึงสาเหตุการเกิดฝุ่นละออง สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อช่วยกันป้องกันและลดปัญหาด้านมลพิษที่เกิดขึ้นในพื้นที่ และร่วมกันเผชิญเหตุเมื่อสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน หรือระดับปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 มีแนวโน้มสูงขึ้น หรือเกินค่ามาตรฐาน และยังมีการประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ พร้อมทั้งสร้างการรับรู้และสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยให้ข้อมูลสถานการณ์และผลกระทบจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ข้อกฎหมายและมาตรการของภาครัฐ เพื่อให้จิตอาสาและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและปรับตัวรับมือกับสถานการณ์ได้ถูกวิธี